ปัจจุบันนี้ Instagram ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำการตลาดที่มาแรงเป็นอย่างมาก โดยแบรนด์ต่างๆ ได้หันไปให้ความสนใจใน Instagram กันมากขึ้น เพราะมีฐานผู้ใช้งานเป็นวัยรุ่นและวัยทำงานจำนวนมาก มีรูปแบบการใช้งานที่ง่าย และยังสามารถ create คอนเทนต์ดีๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ได้อีกด้วย ธุรกิจสามารถสร้างฐานของลูกค้าและสร้างการรับรู้แบรนด์ด้วยวิธีการต่างๆ ได้บน IG ดังนั้นหากเราต้องการใช้แอปพลิเคชันนี้ในการทำการตลาดออนไลน์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีกลยุทธ์ดีๆ เพื่อเป็นการสร้างข้อได้เปรียบให้กับธุรกิจของเรา เคล็ดลับการสร้างแบรนด์บน Instagram เคล็ดลับข้อที่ 1 โปรไฟล์ IG ดีช่วยดึงดูดลูกค้าได้ การตั้งชื่อร้านใน IG ควรเป็นชื่อที่จดจำง่าย และเข้าใจได้ทันทีว่าจำหน่ายสินค้าหรือบริการอะไร อาจมีความหมายสำคัญที่น่าสนใจ แต่ต้องเกี่ยวข้องกับสินค้าที่เราขายด้วย ภาพโปรไฟล์ต้องเชื่อมโยงกับแบรนด์สินค้า ธุรกิจส่วนใหญ่นิยมใช้โลโก้แบรนด์เป็นภาพโปรไฟล์ สร้างภาพจดจำให้กับลูกค้า โดยโปรไฟล์ที่ดีควรระบุไปเลยว่าเราขายสินค้าอะไร เป็นพื้นที่ในการชูสินค้าเราสามารถบอกได้ว่าสินค้าของเรามีข้อดีหรือคุณสมบัติเด่นอย่างไรบ้าง ช่องทางติดต่อแบรนด์มีช่องทางไหนบ้าง เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ โดยเราจะต้องทำการนำเสนอโปรไฟล์ให้สั้นกระชับได้ใจความ และต้องโดนใจด้วยชื่อบัญชีเป็นทางการชัดเจนเข้าใจง่าย เคล็ดลับข้อที่ 2 การโพสต์คอนเทนต์ การลงรูปหรือวิดีโอควรต้องมีความคิดสร้างสรรค์เล่าเรื่องผ่านภาพได้ การให้ข้อมูลสินค้าและบริการของเรา จะต้อง create ผลงานออกมาให้ดีที่สุด สวยสะกดตา สามารถดึงดูดลูกค้าเรียกยอดไลค์และเพิ่มยอดผู้ติดตาม ส่งผลต่อยอดขายในอนาคต การเลือกโทนสีก็เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ ต้องเลือกโทนสีในการแต่งภาพให้เหมาะสมกับแบรนด์ของเรา เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมหน้าโปรไฟล์ของเราเกิดความรู้สึกสนใจ และอยากรู้จักแบรนด์ของเรามากขึ้น การเลือกฟิลเตอร์แต่งภาพต้องสวยงามสะดุดตาและเหมาะสม การคุมโทนสีของภาพทั้งหมดให้ไปในทิศทางเดียวกัน จะช่วยส่งเสริมให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์ดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น เป็นการเพิ่มโอกาสในการเปลี่ยนจากผู้ติดตามมาเป็นลูกค้าของเราได้ เคล็ดลับข้อที่ 3 การสร้างแฮชแท็ก การจะทำการตลาดบน Instagram นอกจากจะโพสต์ภาพสวยๆแล้ว จะต้องมีคำบรรยายใต้ภาพที่ไม่ยาวจนเกินไป เราต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี จากนั้นตามด้วยการนำเสนอสินค้าและบริการของธุรกิจ ควรติดแฮชแท็กหน้าชื่อสินค้าที่เราขาย ช่วยให้ลูกค้าหาร้านเราเจอง่ายขึ้น แต่มีข้อระวังว่าก่อนจะใช้แฮชแท็กนี้ คุณควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าไม่ซ้ำใคร เฉพาะตัวก็จะเป็นแม่เหล็กสำคัญที่ทำให้คนกดติดตาม IG ของแบรนด์ได้ไม่ยาก เคล็ดลับข้อที่ 4 Story IG การเล่าเรื่องใน Story IG สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น ประกาศเปิดตัวสินค้าบริการใหม่ หรือโปรโมชั่นต่างๆ การรีวิวสินค้าเป็นต้น ในตอนนี้ Instagram มีฟีเจอร์ Swipe Up ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการสร้าง Engagement ให้กับผู้บริโภค โดยการเลื่อนเพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของทางแบรนด์ได้โดยตรง เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญที่ง่ายต่อการเข้าถึงและการเพิ่มยอดขายของแบรนด์ได้ เคล็ดลับข้อที่ 5 โปรโมทธุรกิจด้วย IG Ad
โดยหลักการทำงาน Instagram Ads จะช่วยในการส่งรูปภาพสินค้าที่เราเลือกทำโฆษณาไปยังผู้ใช้ IG ตามกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกไว้ โดยรูปภาพหรือวิดีโอที่เราเลือก ควรเลือกรูปที่มีความสวยงามสะดุดตาโดดเด่นมีเอกลักษณ์ สื่อถึงสินค้าและบริการของเราอย่างชัดเจน
เคล็ดลับข้อที่ 6 IGTV
IGTV นั้นเป็นช่องทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพ สามารถสื่อสารและทำการเล่าได้ละเอียดได้อารมณ์มากขึ้นไปอีกจากที่เป็นแค่ภาพนิ่งหรือวิดีโอสั้นๆ จะช่วยสร้างการมีส่วนร่วมและให้ความหลากหลายกับผู้บริโภคได้มากขึ้น สามารถกระตุ้นให้ผู้ติดตามเกิดพฤติกรรมการซื้อได้มากกว่าเดิม
เคล็ดลับข้อที่ 7 สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตาม IG จะมีฟีเจอร์อาทิ Question Emoji Slider รวมถึงการสร้างโพล ล่าสุดสามารถสร้างฟิลเตอร์มาเพื่อแจกให้ผู้ใช้ลองเล่น ซึ่งกำลังเป็นฟีเจอร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เราสามารถสร้างสรรค์ฟิลเตอร์เป็นประโยคตลกตลกโดนใจ สีสันสวยงาม ดึงดูดให้ผู้ใช้มากดบันทึกไปใช้ ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้ถือเป็นเครื่องมือในการสร้างปฏิสัมพันธ์ การรับรู้แบรนด์ เราควรใช้เพื่อเปิดการสนทนากับผู้ติดตาม จะทำให้ทราบความสนใจและความต้องการของผู้ติดตาม ข้อมูลที่ได้จะกลายเป็นข้อมูลเชิงลึก ที่สามารถนำมาสร้างเป็นคอนเทนต์หรือสินค้าในอนาคต พัฒนาไปสู่การสร้างแบรนด์ Loyalty และ Engagement ได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์เป็นส่วนประกอบสำคัญในกลยุทธ์การตลาด ดังนั้นถ้าแบรนด์ไหนกำลังวางแผนทำการตลาดออนไลน์โดยใช้ Instagram เป็นช่องทาง ก็ต้องรู้จักการประยุกต์ให้หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้การทำการตลาดเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด